อยากให้มียิ่งได้ฟังแล้วสิจือไปตลอดชีวิต พ่อคนหนึ่งกำลังเตือนสติลูกสาวของเขาว่า คนบางคนเหมาะสมกับลูก แต่เขาบ่ฮักลูก คนบางคนฮักลูก แต่เขาบ่เหมาะสมกับลูก ถ้าอยากรู้ว่าเขาฮักจริงหรือบ่ อย่าใส่หูฟัง แต่จงใส่ตาเบิ่งว่าเขาจะทุ่มเทต่อลูกเพียงใด หากอยากรู้ว่าเขาเหมาะสมกับลูกหรือบ่ อย่าตัดสินเขาว่ามีอันใด แต่จงตัดสินจากรอยยิ้มของลูกและน้ำตาที่ต้องหลั่งไหลเพราะเขา คนที่เฮ็ดให้ลูกร้องไห้อยู่เสมอนั่น ต่อให้เพียบพร้อมปานใดก็อย่าเลือกฝากชีวิตไว้ คนที่เฮ็ดให้ลูกยิ้มได้ ต่อให้ฐานะยากจนเพียงใด ก็คุ้มค่าที่จะฝากชีวิตไว้ จงเลือกเมื่อยเพราะหัว อย่าเลือกสบายตัวแต่ร้องไห้ทุกมื้อ เลือกคนที่เก็บรูปเฮาไว้ในกระเป๋าเงินของเขา เลือกคนที่กล้าโพสต์รูปเฮาไว้หน้าไทม์ไลน์ของเขา เลือกคนที่กล้าให้เฮาฮู้ความเคลื่อนไหวของเขา เลือกคนที่กล้าทุ่มเทความฮักให้กับเฮา หากการคบหากันแล้ว เขาคนนั้นบ่ได้ช่วยให้เฮาดูดีขึ้นในสายตาของคนอื่น พ่อต้องแสดงความเสียใจนำ เจ้าเลือกคนผิดแล้ว เพราะถ้าหากเขาฮักเฮาจริง เขาจะบ่ยอมให้คนฮักของเขาตกต่ำในสายตาของผู้ใด ผู้ชายบางคนที่เจ้าฮัก เขาต้องการใช้ชีวิตกับเจ้าตลอดชีวิต ผู้ชายบางคนที่เจ้าฮัก เขาต้องการใช้ชีวิตชั่วคราว คนที่ต้องการใช้ชีวิตกับเจ้าทั้งชีวิตนั้น เขาอาจจะบ่ได้ซื้อข้าวของหรือบอกฮักเฮาทุกมื้อ เพราะเขาจะพยายามสร้างตัวเพื่อเจ้าและครอบครัว คนที่ต้องการใช้ชีวิตกับเจ้าเพียงชั่วคราวนั้น เขาจะถวายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเจ้า เสมือนว่าหากขาดเจ้า เขาขาดใจ ดังนั้นผู้ชายดีๆจะคิดถึงการร่วมชีวิต ส่วนผู้ชายชั่วๆจะคิดถึงการร่วมหลับนอน ที่เว้าแบบนี้ก็เพราะพ่อเป็นผู้ชาย ซึ่งผู้ชายย่อมฮู้สันดานแห่งผู้ชายได้ดียิ่งกว่าไปไผในโลกนี้ ลูกเอ้ย เจ้าฮักตัวเองได้หลายเท่าใด เจ้าก็มีค่าแก่ตัวเองและคนอื่นได้หลายเท่านั้น อย่าเอาอกเอาใจคนอื่นจนลืมห่วงใยตัวเอง ชีวิตชีวิตหนึ่งบ่ได้ยาวเหมือนสายไฟฟ้า ลูกจงจดจำไว้ว่า หากการมีคู่แล้วเป็นทุกข์ อยู่คนเดียวนั่นแหละดีกว่า แล้วพำเพียรรักษาดวงใจน้อยๆของเจ้าให้เป็นสุข ด้วยตัวเจ้าเองให้ได้